ศึกมวยรอบ Global House 8 Woman Tournament ถึงเวลาหาแชมป์ตัวจริง ในพิกัด 56 กิโลกรัมหญิง อาทิตย์ที่ 11 ธันวาคมนี้ พบกับรอบชิงชนะเลิศ ศึกสายเลือดของสองนักสู้สาวชาวไทย ที่จะมาดวลกันแบบสุดเดือด ขวัญข้าวพ่อเมืองเพชร รถถังเมืองนนท์สุดยอดดาวรุ่งจอมลุยแชมป์ประเทศไทย และแชมป์เยาวชนของ WBC มวยไทย ปะทะกับสาวหน้าหวานศอกคม ขวัญใจสอตะวันรุ่ง จอมฝีมือดีกรีทีมชาติไทยจากชัยภูมิ คู่ชิงอันดับ 3 ไมชาคาส สาวแกร่งแดนกระทิงดุจากสเปน ปะทะซาร่าโกเฮีย สาวอินซีจอมบูจากสหรัฐอเมริกา ร่วมด้วยเฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับจอมลุยทะเลคลั่ง มวยพันเก๋าจากแดนใต้ พบกับเปอร์เซียหมัดสั่ง อลีเรซาอาเมียซาเด จากอิหร่าน พร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยลุ้นระทึกทุกวินาที ช่อง 8 Muay Thai Super Champ ศึกมวยรอบ Global House 8 Woman Tournament พิกัด 56 กิโลกรัมหญิง รอบชิงชนะเลิศ อาทิตย์นี้ทางช่อง 8 1 ทุ่มตรง ห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ